พอพริกกระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้วใส่ปลาลงไปครับ ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ แจ็คปิดฝาได้ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับทีนี้ให้เราเปิดฝาเพื่อปรุงรส ใส่น้ำปลาลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมครับหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาผงชูรสครับใส่เล็กน้อย แล้วก็ขยับปลาได้นะครับให้โดนความร้อนทั่วๆทีนี้ก็ปิดฝาอีกรอบหนึ่งครับ ผ่านไปไม่กี่นาทีปลาสุกแล้วนะครับและน้ำเริ่มแห้งแล้วเปิดฝาใส่เครื่องสมุนไพรได้เลยครับ กระชายซอยครับหนึ่งกำมือ ใบมะกรูดฉีกสี่ใบครับสี่ใบห้าใบใส่ได้นะพริกชี้ฟ้าแดงครับหนึ่งเม็ด พริกไทยอ่อนสี่ท่อน ใบกะเพราครับหนึ่งกำมือ